ฮอตที่สุดในวงการหม้อไฟณเวลานี้ต้องยกให้กับสู่ต้าเสีย หม่าล่าหม้อไฟต้นตำรับจากเมืองเฉิงตูที่ถูกใจเหล่าคอหม่าล่าสายหม้อไฟให้ได้มาลิ้มลองความอร่อยแบบ original กับสาขาที่สองน้องใหม่ณศูนย์การค้า MBK Center ชั้น หก ในคอนเซปต์ The Dragon of Thailand ที่ล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว โดยภายในงานทางผู้บริหารสู่ต้าเสีย คุณน้ำธิรดา โชตินรธนิน กรรมการผู้จัดการสู่ต้าเสียประเทศไทย ยังได้มีโอกาสต้อนรับฮีโร่คนเก่งเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัย ขวัญใจมหาชนชาวไทย “เทนนิส พาณิภัค นักกีฬาเทควันโดที่จารึกประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการกีฬาไทย ได้มาร่วมแสดงความยินดีในงาน Grand Opening The Traditional Dragon Cave เปิดวังมังกรสู่ต้าเสีย MBK โดยงานนี้ทางเทนนิส พาณิภัคยังได้มาร่วมสร้างสีสันภายในงานเปิดร้านอย่างเป็นทางการ ด้วยการตีกลองเบิกฤกษ์ความปัง พร้อมกับขอพรลูกแก้วจากมังกรม่วงยักษ์ใจดี แห่งดินแดนมังกรนิทาน ที่ลอยตัวเด่นสง่าภายในร้าน และยังได้เป็นแขกพิเศษคนแรกของงาน ที่ได้ลิ้มลองหม่าล่าหม้อไฟ เมนูไฮไลท์พรีเมียมสุดพิเศษก่อนใคร
ก่อนอื่นขออนุญาตถามคุณน้ำก่อนเลยถามถึงบรรยากาศวันนี้ พิธีเปิดร้านอย่างเป็นทางการเป็นอย่างไรบ้างคะ
โอ้ น้ำคิดว่าวันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ สมชื่อสู่ต้าเสียมากๆนะคะ ก่อนอื่นน้ำก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะอ่าที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามาในงานวันนี้นะคะ Grand Opening สู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราคือการเปิดตัวร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเรากำลังเปิด New Destination New Landmark ของประเทศไทย
พูดถึงสาขานี้หน่อยครับมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างครับ
สาขา MBK ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สาขา MBK อะค่ะ จะโดดเด่นตรงที่อ่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ใช่แค่ดินแดนของอาหารนะคะ เราคือดินแดนวังมังกร ภายใต้คอนเซปต์วังมังกร ที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิตนะคะ โดยที่น้ำแบ่งออกเป็น หก element ใหญ่ ๆ ค่ะ คือ Food Service Decoration Show Game Activity และ Storytelling ค่ะ ซึ่งพี่ๆจะสังเกตถึงความแตกต่างได้จากการลองสัมผัสดูลองทานดู แล้วก็ลองเดินเดินชมดู ตรงนี้คือข้อแตกต่างแล้วก็คือจุดเด่นของวังมังกรของเราค่ะ
MBK Center ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพรีเมียม เมนูไหนบ้างคะที่อยากจะแนะนำอะค่ะ
เมขอเป็นเมนูใหม่ละกันค่ะล่าสุดที่เราเพิ่งอ่าเปิดตัวออกมาคือเมนูน้ำซุปหม่าล่าค่ะ ซึ่งตัวน้ำซุปหม่าล่าเองอะค่ะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะคือเรา dev มามากกว่า หก เดือนค่ะ เราใช้เวลา dev กันมามากกว่า หก เดือน ซึ่งเราต้องการให้น้ำซุปของเราเนี่ยดีที่สุด โดยที่เราผสมผสานระหว่างอ่า original base น้ำซุปหม่าล่ากับ original ต้มยำกุ้งไทยแท้ค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองนะคะ เพราะว่าอร่อยแล้วก็ไม่เหมือนกับที่อื่นๆแน่นอนค่ะ
ตอนนี้ใครๆก็พูดถึงอ่าสู่ต้าเสียมากๆอยากให้พูดถึงกระแสตอบรับเป็นอย่างไรบ้างคะ
วัน
กระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่ว่ากระแสตอบรับของความเป็นหม่าล่าอ่าเขาดังกันอยู่แล้วเนาะคะ ทุกคนก็รู้จักกันในส่วนของหม่าล่าอยู่แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยน้ำต้องขอขอบคุณค่ะ ทางสู่ต้าเสียใหญ่เนาะคะ ที่ให้โอกาสทางเราได้มาบริหารภายใต้สู่ต้าเสียประเทศไทยเนาะคะ ซึ่งสู่ต้าเสียของเราอะค่ะ เปิดมาเพียง แปด ปี แต่เราขยายสาขามามากกว่า หกร้อย สาขาทั่วโลก และยังเคยได้รับการการันตีจาก Guinness Book ด้วยนะคะ ก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่าทั่วโลกให้การยอมรับสู่ต้าเสียของเรา พวกเราก็เลยคิดว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงจะไม่มีสู่ต้าเสียในประเทศไทย เพราะว่าถ้าเรามองว่าสู่ต้าเสียเป็นร้านอาหาร เขาจะคือแค่ร้านอาหารค่ะ แต่ณวันนี้เราไม่ได้มองว่าสู่ต้าเสียคือร้านอาหาร เรามองว่าสู่ต้าเสียคือ experience คือ landmark คือสิ่งที่ทุกคนต้องมาสักครั้งในชีวิต อันนี้แหละค่ะคือจุดเด่นของฮอตพอตของเราที่แตกต่างจากคนอื่น
วันนี้ได้ grand opening อย่างเป็นทางการแล้วก็ได้น้องเทนนิสมาร่วมเป็นเกียรติในการเปิดตีกลองเอาฤกษ์เอาชัยด้วยเป็นยังไงครับไปตกมาแบบว่าชอบชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น เอฟ ซี น้องอยู่แล้วเนาะค่ะแล้วก็เห็นน้องร่วมเชียร์น้องมาตั้งแต่ทราบว่าน้องจะไปแข่งขันโอลิมปิกปีสุดท้าย
อ๋อ อืม
แล้วจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ด้วย เราก็เลยคิดว่าโอ๊ยน้องคนนี้เหมือนเป็นตัวแทนของความพยายามเนาะคะ เป็นตัวแทนของความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างและประสบความสำเร็จ ก็อยากอยากจะขอชื่นชมน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องอีกครั้งนะคะ แล้วก็ทราบมาว่าน้องชอบทานชาบูหม่าล่าอยู่แล้ว ก็เลยก็เลยวันนี้เป็นเกียรติมากๆที่น้องได้มาทานที่ร้าน ก็ขอขอบคุณน้องอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เทนนิสล่ะครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับวันนี้พี่เขาให้เกียรติมาแล้วก็ชื่นชมเราด้วยครับ
ก็เป็นเกียรติสำหรับหนูเหมือนกันค่ะที่พี่น้ำเชิญมาทานร้านหม่าล่าสู่ต้าเสียค่ะเป็นร้านที่ฮอตฮิตที่สุดแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริงๆค่ะก่อนหน้านี้ได้แต่มองในโซเชียลค่ะเพราะว่าลดน้ำหนักอยู่ตลอดเวลาค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้ำก็ให้โอกาสหนูแล้วก็ได้มาทานที่ร้านสู่ต้าเสียค่ะเรียกได้ว่าอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะเป็นหม่าล่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยค่ะใครยังไม่เคยลองก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ
วันนี้ไม่ได้ควบคุมน้ำหนักแล้วอยากทานเมนูอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับของที่นี่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก็หนูเป็นหม่าล่า lover อยู่แล้วค่ะก็มีเมนูหลากหลายมากๆซึ่งหนูยังไม่เคยเห็นเมนูบางเมนูด้วยซ้ำวันนี้ก็เปิดประสบการณ์ค่ะอย่างไก่ดำหรือว่าขาปูก็เดี๋ยวจะไปลองทานค่ะเมื่อกี้ได้ชิมนิดๆหน่อยๆก็อร่อยมากๆแล้วค่ะ
เออ
บอกว่าเทนนิสชอบอาหารเผ็ดๆแซ่บๆด้วย
ค่ะ
นะฮะชอบยังไงบ้างเสน่ห์ของเขา
ค่ะก็ชอบอาหารเผ็ดค่ะอย่างเอ่อหม่าล่ามันก็มีความเผ็ดร้อนนิดๆค่ะสำหรับหนูก็กินแล้วรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยแล้วกันค่ะได้แบบหาน้ำดื่ม <chuckles> อร่อยค่ะแต่ที่นี่ก็ลงตัวมากๆค่ะ
อื วันนี้เห็นมีโชว์ด้วย โชว์อะไรยังไงบ้างคะน้องเทนนิสค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้รับการไปตีกลองค่ะ เล็กๆ น้อยๆ ได้รับเกียรติไปตีกลองค่ะ ก็ซ้อมไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ค่ะ
อืม
แต่ก็พยายามเต็มที่ค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เอาลูกแก้วไปใส่ในปากมังกร แล้วก็ขอพรค่ะ
ค่ะ
ก็
อา
ขอพรให้ร้านพี่น้ำเฮงๆ รวยๆ ด้วยนะคะ ขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆ เลยค่ะ
อื
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ม
พี่น้ำครับอนาคตข้างหน้าจะมีการขยายสาขาอะไรเพิ่มไหมครับหรือมองอะไรยังไงไหมครับ
ค่ะ อ่าถ้าตามแผนของเราอะค่ะเราคิดว่าเราจะมีการขยายแน่นอนเราจะมีการขยายแน่นอนค่ะแต่ว่าการขยายเนี่ยก็น่าจะขยายตามหัวมุมเมืองหลักๆเมืองสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากอย่างที่บอกนะคะว่าเราขาย
การเติบโต
experience ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาทานอาหารที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร้านสู่ต้าเสียของเราพี่ๆจะสังเกตว่า
ค่ะ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Food Ingredient ต่างๆ เราใช้สินค้าทดแทนจากประเทศไทยทั้งหมดนะคะ ยกเว้นแต่น้ำซุปที่เป็น Original Base แท้จริงๆ จากเฉิงตู หรือ Ingredient บางอย่างที่จำเป็นสำหรับเมนูหม่าล่านะคะนอกเหนือจากนั้นคือเรา
ค่ะ
support เกษตรกรไทยของเราจริงๆค่ะ ลองมาลองลองลองเข้ามาทานก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะยังไม่ต้องเชื่อน้ำก็ได้ อยากจะให้ทุกท่านได้ลองดู
อันนี้ จุดประสงค์ของร้านเราเลยที่
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่คือจุดประสงค์หลักเลยค่ะคือเราอยากสนับสนุนเกษตรกรชาวไทยค่ะแล้วก็พนักงานหรือว่าทุกๆอย่างคือของไทยทั้งหมดนะคะใช่ค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
น้องเทนนิสขา spoil เมนูหน่อยเมนูที่น้องเทนนิสชอบทานมีอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆ หนูชอบทานเนื้อค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้พอเห็นเมนูแนะนำของทางร้านหนูก็เปลี่ยนใจเลยค่ะ <laughs> จะเห็นเมนูที่เป็นตึกเอ่อซูต้าเสีย
มันมันแปลกขึ้นใช่ไหมคะเมนู
ค่ะใช่ค่ะมันดูอลังการแล้วก็มีของที่แบบน่าทานน่าลองมากๆค่ะ อย่างไก่ดำอย่างเนื้อนกกระจอกเทศค่ะ มีปลาหลากหลายชนิดมากๆในคอนเซปต์เอ่อดินน้ำลมไฟค่ะ คือได้ยินคอนเซปต์ก็ว้าวแล้วค่ะ หนูแบบอยากลองทานทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยว
เชิญชวนแฟนๆหน่อยครับเผื่อเขาจะได้มาตามรอยตามรีวิวของเราครับ
ค่ะ ก็เชิญชวนแฟนๆ ทุกคนนะคะ มาลองทานหม่าล่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตสักครั้งค่ะ ก็ที่สู่ต้าเสียเลยค่ะ มีสองสาขาค่ะที่ MBK แล้วก็ ซี ดี ซี ค่ะ ก็ฝากร้านให้พี่น้ำด้วยนะคะ
โอ๊ยขอบคุณด้วยน่ารักมากขอบคุณ
พี่น้ำสักนิด
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
นึงครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่น้ำสักนิดนึงครับคุณต้าเสียมีดีอะไรที่คนจะต้องมาชิมที่สาขานี้แล้วก็มา
มีดีอะไรที่สาขานี้เหรอคะ
ไม่ต้อง
อ่า
เชิญชวนเลยครับ
ที่ต้องมาอย่างที่น้ำเกริ่นไปตอนแรกนะคะเรามีความโดดเด่นในหก element หลักเนาะค่ะสู่ต้าเสีย ซี ดี ซี กับสู่ต้าเสีย MBK อะค่ะรสชาติความอร่อยไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะแต่ว่าเราแตกต่างกันตรงที่ concept design เนาะค่ะ storytelling ของแต่ละสาขาของเราค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน
ครับ
สาขาแรกเรา clarify ว่าเราเป็นโรงเตี๊ยมหม่าล่าเนาะคะสาขานี้เรา clarify ตัวเองว่าเราเป็นวังมังกรดินแดนที่ทุกท่านต้องมาสักครั้งในชีวิตค่ะก็ยังไงก็ฝากทั้งสองสาขาด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่าขออนุญาตภาพนิ่งก่อนนะคะ